จังหวัดชนบุรีสุดได้ใจตำรวจไทยสพออนาจอมเทียนแบกลงสุขส่งเข้าเมรุวันที่4มิถุนายน2,568เวลา11เนาฬิกาได้รับทราบจากนายอุดมจุวรรณคณะผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหิบจังหวัดชนบุรีว่าขอชื่นชมตำรวจไทยสพออนาจอมเทียนอำเภอสัตหิบจังหวัดชนบุรี รวมถึงผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านทุกๆคนที่ร่วมแรงร่วมใจช่วยกันแบกลงศพผู้เสียชีวิตแม้จะเป็นงานที่ไม่ง่ายแต่ทุกคนก็เต็มใจที่จะทำอย่างสุดหัวใจศพรายนี้เป็นผู้ยากไร้แต่คนไทยด้วยกันไม่ทอดทิ้งกันช่วยกันทุกอย่างตั้งแต่ต้นจนถึงวินาทีสุดท้ายเพื่อส่งดวงวิญญ,ญาณให้ไปสู่สุขติอย่างสง่างาม นักเมรุมาตรวัดนาจอมเทียนตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหิบจังหวัดชนบุรีพันตำรวจเอกวัฒนชัยแสงฤทธิ์ผู้กำกับสอพานาจอมเทียนได้นำข้อความจากนายอุดมสุวรรณคณะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งนาจอมเทียนมาบันทึกไว้ตรงนี้เพราะเป็นภาพสะท้อนหัวใจของคนในชุมชนที่พร้อมยื่นมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอ ในานามของสพนาจอมเทียนขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นพลังแห่งความดีผู้กับกับสพนาจอมเทียนได้กล่าวไว้ในตอนท้ายนิราชนันทพลทิพสีข่าวภาพจังหวัดชนบุรีพีพีนิวไทยแลนด์รายงานสวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่102ไร่อยู่จังหวัดปทุมธานีที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชิน,นวัฒนอยู่ใกล้กับไทยคมใกล้กับซีด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินคิดชอบหน้ากว้างติดถนนคอนกรีต500เมตรการสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออกเข้าได้หลายทาน เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดังหรือหมู่บ้านจัดสรรเราเสนอขายในราคาไล่ละ1 3 0 0 0ล้านสามแสนบาททวนสนใจติดต่อโทร098 389 4577หรือลายไอดีต้น064 837 0198ด่วนครับเสนอขายที่จัดสรรในการเคห,หาน้องจอเขตน้องจอกรุงเทพมหานคร มีขนาด19.5ตารางวาราคาประเมิน6,500บาทต้องการขายในราคา4 0 0 0 0นบาทลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้น้ำไฟประประพาพร้อมพร้อมปลูกสร้างได้เลยสนใจโทร9 9 8 3 8 9 4 7 7 7หรือโทร9 9 9 4 9 9 8 8 8ไอดีลเ ton 064 8370198ขายที่ดินด่วนจำนวน46ไร่ติดถนนเส้น24สายโชคชัยเดรุดมถนนสีเลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึงติดกับเต็นรถมือสองที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกดฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตทเหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมันทำเป็นลานจอดรถก็ได้หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรืออยางพาราก็ได้ขายในราคาไร่ละ1ล้านบาทสำหรับทุนดใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์โทร098 389 4577 099 349 6888ไอดีไล์ ton 0 6 4 8 3 7 0 1 9 8ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินละบ้านพักอาศัย วิวสวยบรรยากาศดีเหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรมตัวบ้านมีสามห้องนอนแหงกรมทุกห้องพื้นที่ใช้สอย3มชัน้นขนาด428ตารางวาพร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้200คนหางห้องแอร์และโซนชมวิวกิจาการเปิดมานาน16ปีมีลูกค้าประจำทุกวันรอมอุปรกรณ์ครบเดิน,ลงลงห,นหน้าต่อในทนันทีขายเพียง13ล้านบาทเจ้าของขายเอง ท่านในหน้า3%ปส,น,สนใจติดต่อโทร0 9 8 3 8 8ก้7หรือไลนไดียต้นหกสีู่นยนึ่งเก้ามาทมสถานที่ริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะอย่ารอชา้าซักดีทำเลเด็ดวิงแม่น้นำองสวยที่สุดใน ที่ดินเปล่าอเภอบางละมุงจัังหวดชนบุรีที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรรใกล้มอเตอร์เวขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพทั้งหมด12ไร่1งาน60ตารางวาเสนอขายไร่ละ6ล้าน5แสนบาทที่ดินสวยทรับดีราคาถูกสนใจติดต่อโทร098 389 4577 หรือโทร099 349 6888 idline ต้น ton 064 8370198ขายที่ดินด่วนขนาด9ไร่3งาน35ตารางวาอําเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีติดกับหมู่บ้านจัดสรรที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวกถนดลอยพร้อมโอนสเสนอขายเหมาราคา45ล้านบาททวนที่สวยทำเลดีเหมาะสําหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยาสนใจโทร098 389 4577หรือ099 349 6888ไฮนดีไลน์ต้น064 837 0198